ไฟมันโดนปะวะตรงเนี้ย เชี่ยโดนไม่โดน เงินหายหมดเลย ให้มันเราต้องทำให้มันตีกันเองเดี๋ยวมันก็ตายให้มันลงมา เออเดี๋ยวก็ตีกันเองเดี๋ยวก็ตีกันเอง แทงกันเองดิวิ่งผ่าน วุ๊บ หลบไปดิจิตอล ตีกันเอง ไอ้ ไอ้ เอาไอ้สัตว์
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เยี่ยม ไอเต๋ ไม่มีใครอยู่เลย
Sound resumed.
เฮ้ยลุงไก่อยู่ป่ะ ลุงไก่ เออผมไปเอาขนมปังกับน้ำมาก่อน
รู้ลุงไปไม่ลาสักคำไม่ทันได้เตรียมใจเลยอะ
ไอ้เชี่ยกู กูของหายหมดตัวเลย
ฮะ
สนับหายมีดหายหมดเลยอะ ไอตีมีขนมปังกับน้ำป่ะขนมปังกับน้ำซื้อที่ไหนอะ
ขนมปังขนมปังนะขนมปังกับน้ำไม่มี
อย่างละห้า
กระดาษครับลุงน้ำขนมปังใช่ครับ
กระดาษ อยู่ที่ไหนนะ
กระดาษครับตรงห้องน้ำอ่ะลุง
กระดาษ แล้วคือประเด็นคือ แม่ง พออย่างนี้ปุ๊บแอดมินแอดมินใช้งานไม่ได้เลย กุญแจรถหายปะวะ โอ้โหไอยูไอสัตว์กุญแจรถอยู่
Sound muted.
ทักลี่ไม่อยู่อะเด เครียดเครียดเลยกู เดี๋ยวผมคุยกับไอพลก่อนนะหนึ่ง บอกพงไอพลนะ ฮัลโหลพล
ครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับเออพลอธิบายอีสปอร์ตให้พี่หน่อยเดอีกรอบหนึ่ง
ครับ อธิบายอีสปอร์ตเลยพี่โอ้ยผมเดี๋ยวผมเรียกผมเรียกคนมาอธิบายเดี๋ยวพี่
ใช่ใช่กฎกฎของมันอะ เออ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 
ครับ
พี่พี่อยากได้เอ่อ กัดเอ่อกฎกฎของมันเลยอะ เพราะว่าเดี๋ยวพี่จะเริ่มคัดแล้วเพราะว่าพี่เวลาน้อยมากเลยไง
อ่ะ ได้ครับพี่เดี๋ยวผมจัดการให้ครับเราเดี๋ยวบอกให้โอเคครับ
ได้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  เดี๋ยวให้น้องบอกครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องต้องเริ่มเริ่มกับอีสปอร์ตตรงนี้ละแล้วก็เดี๋ยวให้ X ไปจัดมาเตรียมตารางมาอีกทีหนึ่งว่าเอ่อแก๊งไหนลงบ้าง อะไรบ้างอ่าทักลี่อยู่ ทัก ลี่อาวุธกูหาย
User was moved to your
ว่าจะ
หมดตัวเลยไอสัตว์
channel.
ฮะ อะไรหายนะพี่แล้วพี่ไปหายได้ไง
หายบนเกาะอ่ะไอบน Death Zone อ่ะ
อ้าวเหรอ เดี๋ยวผมดูเขาดู
ใช่แล้วทำไมไอ Death Zone กูฆ่าแม่งไม่ตายเลยวะ ผีอ่ะ
ใช่อ่ะ
เออ
ผมว่าเดี๋ยวต้อง พี่เอ็มแล้วแหละเดี๋ยวนะ
User was moved to your channel.
มาแล้วพี่
ครับผมพี่เอ็ดว่าไงครับ
เออแบงค์อธิบายอีสปอร์ตให้พี่ฟังเออเอ้ยกดกดอ่ะพี่เดี๋ยวพี่แบงค์ช่วยร่างกฎให้พี่ไวกว่านี้ได้ปะ
ร่างกดให้พี่ไวกว่านี้เออ
เอาเข้าเข้าข้าวเข้าข้าวอ่ะ
เข้าข้าวเหรอครับพี่ตอนนี้
พี่พี่จะพี่จะเอาแบบว่าคัดแบบแบบไอ้นี่เลยอ่ะแบบว่าเป็นเป็นของอีสปอร์ตเลยอ่ะที่ที่แข่งอ่ะ
ได้ครับงั้นเดี๋ยวเออเป็นร่างเสร็จผมรีบส่งให้ได้ไหมพี่เพราะว่าตอนนี้มันยังร่างไม่เสร็จไงพี่
ได้ได้ได้ อ๋อโอเคโอเคโอเคเพราะว่าเดี๋ยวพี่ต้องเตรียมคนแล้วก็เลือกเดี๋ยวจะเล่นให้แบนอาวุธกันเลยอ่ะเหมือนเหมือนกับไอ้ตรงนั้นเลย
ได้ครับได้ครับโอเคครับพี่ได้เลยจะไปครับ
โอเคครับ
ครับพี่สวัสดีครับพี่ครับผม
User disconnected from your channel.
โอ้โหน่าจะบั๊กเละเลยพี่เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวคืนของให้พี่มีอะไรบ้างนะ
เยอะ
โอ้ได้ได้เดี๋ยวไล่คืนให้เดี๋ยวบอกพี่เอ็มให้ด้วย ผมเดซโซนเนี่ย
ขนมปังกับน้ำมันอยู่ตรงไหนอ่ะ ไอ้ที่ซื้ออ่ะ ขนมปังกับน้ำอ่ะเอ้ยขนมปังกับน้ำรู้ป่ะมันอยู่ตรงไหนอ่ะ
นี่ครับบริการส่งมาครับ
ครับผม
ขนมปังเอ้ยลุงทอมขนมปังกับน้ำมันซื้อที่ไหนอ่ะแบบว่าขนมปังกับน้ำธรรมดา
ตรงโน้นครับแพนด้านู่นครับ
ตอนเนี้ย แล้วน้ำอ่ะ เออว่ะ ไอ้เฮียแล้วมันจะขึ้นบนเกาะได้เหรอ เออ ไอ้เชี่ยกูลืมประเด็นนี้ไปเลยอ่ะ ทักเล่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 
ว่าไงพี่
เสกเสกมีดให้พี่หน่อยเด
เลขพี่
เออเลขสอง เลขสองเลขสอง
เลขสอง อ๋อทำไมมันมืดวะ
เฮ้ยน้ำน้ำไก่นี่มีไม่ต้อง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 
ได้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 
มันอยู่มันติดตัวอยู่ว่ะ ไอ้เหี้ยผีอีก เฮ้ย ทักลี่จดให้พี่หน่อยเดี๋ยวเสียงเสียงมันไม่มีอ่ะ
โอเค
แล้วที่ค้ามันอยู่ไหนวะ
เสียงไม่มี ไม่รู้ดิพี่เอ็มซุ่มเงียบเลย
ไม่ตอนแรกมันอยู่ตรงเนี้ยตอนแรกมันอยู่ตรงเนี้ย ช่วยพี่หาด้วยดิ
เสียงไม่มี ได้เลยพี่
เราเจอละ
สวย
กูอยากรู้ว่าย่อยได้ได้อะไรบ้าง
User disconnected from your
ลอง
เฮ้ย
channel.
อะไรอ่ะ เฮ้ยมีไฟเหรอ ย่อยได้เหี้ยอะไรวะ ย่อยยังไม่ได้เอามา อันนี้มีดหรือว่าอะไรวะขอลองดิทักเล่
มาเลย ลอง โอ้โอ้ยแต่ไม่ค่อยแรงเลยว่ะ อ้าวโหก็เฮียแล้วโทษทีมาแล้วโอ้โหสองที
ทักลี่มึงมาฆ่ามันตัวหนึ่งดิ
ได้ได้ได้
มึงเอาตัวหลังไปให้พี่หน่อยตัวหลังนู่นน่ะพี่เอาตัวหน้ามันวิ่งมาเนี่ย
โอเค
โอ้โหไอ้สัส
เฮ้ยมองไม่เห็นนะผมมองไม่เห็นนะมันเอ้ยมันคนนึงมันมองไม่เหมือนกันว่ะพี่ ใช่มองคนนึงมองไม่เหมือนกัน
อ่าเดี๋ยวแป๊บนึง
ทักลี่ ไม่ต้อง
โอเค
ของกูหายหมดไอ้สัตว์
จดให้พี่เอฟแล้ว
เคี่ยวขนมปังกูไม่มีได้เอาซื้อมาว่ะทั้งนี้ ขอมีดก็ได้ขอปืนก็ได้เฮียอะไรได้เลขสอง
ได้เลย
ขอเลยดิ
จัดให้
เลขสอง
เลขสอง
เฮ้ยเฮียอะไรอ่ะแม่งโคตรสุดเลยสัตว์แล้วอะไรติดอยู่ที่มือมึงโอ้โหขนาดนั้นได้เหรอวะ
มันเฟี้ยว
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
อ่ะให้แล้ว
ไม่มีในตัว
ใช่เหรอ
อืม แล้วมันอยู่ในตัวมึงปะล่ะ
ไม่อยู่ ดูแป๊บ
ไม่มีอ่ะ
เฮ้ย
ให้กูรู้แล้วทำยังไง
รู้แล้วแสดงว่าตัวพี่น่าจะบั๊ก ผมว่านะพี่ลองไปในแถบปืนดูได้ปะแถบปืนมีอะไรปะ
ไม่มี
ไม่มีอะไรเลยเหรอ เฮ้ย แสดงว่า ของผมเนี่ยมีปกตินะปืนก็ใช้ได้อาวุธใช้ได้อาวุธอะไรไม่หายเลย
ถ้ารีเสร็จแล้วถังไอพี่ดิ
น่าจะต้องออกเข้าใหม่ โอ้โห ของถนัด
เสร็จรถติดปืนที่อะไรก็ได้ เฮ้ยเดี๋ยวมึงลองยิงดิมึงลองยิงดิมึงลองยิงพวกมันดิ ลองยิงพวกมันดิ
ไม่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 เห็นตัวผมกับพี่เห็นไม่เหมือนกันอะ
เอารถถังมาให้กูได้
ได้
มาเสกไกลๆเอาเสกเลย โอเค ลง เฮ้ยขนมปัง drop แล้ว
ผมจ้าไป เฮ้ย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 
เฮ้ย drop แล้ว เออ drop แล้วไอ้เหี้ย ตัวนี้มัน drop เหี้ยอะไรบ้างวะ
โอ้เท่
drop แล้วมันของหายว่ะไอ้ทักลี่ต้องเอารถถังที่มันแบบว่ากูสามารถ ที่มันไม่เป็นไฟดิกูจะได้รู้ว่ามันมีของเหี้ยอะไรบ้างเนี่ย
ได้เลย โอ้โหดีจริง
คันน้ำอ๋อยังยังไม่ได้ตั้งใช่ไหม มีอะไรบ้างเนี่ย
ๆไปลุก
อ๋อยังไม่ได้เอาไอ้นี่มา อ๋อมันยังไม่ได้เอานี่มาทักลี่ยังยังไม่ได้ยังไม่ได้เอาของมาลง
อะไร อ๋อ
ไปละ
ก็ว่าอยู่ ชอบ
ยิงกลางอากาศกับกูป่ะมึงอะ
มาดิสักสักฝุ่นไหมล่ะมา
มาเด
เฮ้ยอย่าหา แหมเดี๋ยวเจอปตอพันเจ็ด มาดิ อยู่ไหนวะ ไปไหนละ อืมแหมผมนี่เซียน World of War Tank มาก่อนเลย อยู่ไหนแล้วเนี่ย วะ
เนี่ยโลกใต้น้ำกูเมื่อไหร่จะเสร็จวะไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว Red Zone ยังไม่ทันมาเลย
เดี๋ยวเฮียอะไรไอ้สัตว์
เดี๋ยว Red Zone ยังไม่ทันมาเอาโลกใต้น้ำเลยเหรอ
เออ
โอ้โห
ไม่กูสั่งไปทำเมืองใต้น้ำไง
อย่างชอบ
โอ้โหแล้วกูกลายเป็นตัวเฮียนี้ละไอ้สัตว์ออกเข้าใหม่ดิว่ามันหายหรือเปล่า
หืมเดี๋ยวก็หายกด skin นี่ทับ skin เฮ้ย
ไม่คิดจะทำจริงๆโลกใต้น้ำอ่ะผมคิดจะทำจริงๆรอไอ้บนเกาะบนท้องฟ้าเสร็จใช่ป่ะผมจะทำ เมืองใต้น้ำด้วย อ่ะแบบลงไปมืดๆแบบตะกี้นี้เลยอ่ะ มันปื้นอ่ะจุดจุดไม่มีแสงเข้าอ่ะ
ตายไปเนี่ย งั้นตีศูนย์ก็คงไม่เหมาะอยู่บนนั้น
อะไรนะ
งั้นตีศูนย์ก็คงไม่เหมาะอยู่บนนั้น
ตีสุดอะไรวะ
ถ้าจะ ก็มันมีให้ครับตีศูนย์ไง
อ๋อ พอถึงข้างล่างเสร็จปุ๊บแล้วก็จะมีเกาะสุดท้าย last last tail ครับผม
ไอ้และแล้วไปโผล่อีกทีที่โรงพยาบาล
เออกลับมาแล้วไอ้เหี้ย
แล้วพี่ไปเกิดกลางเกาะกลางไหนนู่นน่ะ ระวังตาย
เออไม่ยังอยู่ของอ๋อปืนยังอยู่ปืนปืนปืนที่มึงให้มาก็ยังอยู่ใช่
ยังอยู่ใช่ป่ะต้องต้องออกต้องออกเข้ามาเออดี
เออลบลบปืนหน่อยดิ
นะ ลบไงวะเนี่ย
เอาใส่ชุดตำรวจมาแล้วลบปืนลบปืนหน่อยว่ามา
เฮ้ยเสียง จัดไปเลข
เลขหนึ่งหนึ่งเจ็ดสามโอ้โหเยเลขพันเลยปะ
เอ้าโอ้โห พักสายตาเถอะนะคนดีแป๊บนึง อืมอืมได้เล่นเดได้เล่นเดอย่างนี้ได้เล่นเดอย่างนี้ได้เล่นเดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอืมทักฝุ่นมามาโอ้ ได้เลยดีจริงๆ อืม หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน หนีไม่ได้ ขอขอทีอ่าหนีได้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ได้เล่น อยากจะมาศึกเทวดากับผมเหรอหืมหืม โอ้โห ชอบเลยวะ โอ้ย
ลบมาลบปืนไอ้เหี้ยมาลบ
เอ้ยยอมแล้วยอมก็ได้อู้แม่ยังชอบเลยว่ะ
เฮ้ยแล้วไอ้ผ้าพลเอกนี่มันคือผ้าเหี้ยอะไรกูใส่บ้างดิ
ฮะ พี่อะเหรอเฮ้ยพี่พี่ให้ลองใส่เหรอมัน
เออ เอามาเอามาใส่เด้อเอามาลองใส่ดิ
มัน ได้เดี๋ยวเรา
ลบปืนไปก่อน
ได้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 
ก็ลองใส่ผ้าพลเอกดิ
อ่ะ ใส่คืนด้วยอืม มันธรรมดาอยู่แล้วเท่ด้วยนี่โคตรเหมือนเนี่ยอ้าวเดี๋ยวนั้นลบปืนก่อน
มันยังไม่เกาะเอวเลยมันยังไม่เกาะเอวเลยสัตว์มันไม่เหมือนนะมันเหมือนแบบว่าไหลตุงตุงอ่ะ
นะ ใช่เหรอบ้า
ลบปืนไปดิดิเหี้ยลบปืนไปดิไอ้สัตว์
ไอ้ผมเป็นเหมือนพี่เลยว่ะทำไงวะเนี่ย ของหายเกลี้ยงเลย เออ อะไรวะ ไหนจะลองลบปืนดิอย่างชอบเลยว่ะ
เดี๋ยวก็ลบพรุ่งนี้ก็ได้